หมู่บ้านกลางป่าดงพงไพรห่างไกลความเจริญ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นก็จะอาศัยความเชื่อเป็นการตัดสินว่าผิดหรือถูกหลังจากที่ชาวบ้านถูกเสือฆ่าตายอยู่ในป่าท้ายหมู่บ้าน หมอผีเฒ่าประจำหมู่บ้านและเป็นผู้นำหมู่บ้านก็ฟันธงไปที่พรานเฒ่าเพียงผู้เดียวของหมู่บ้านที่ใครๆต่างก็รู้ว่าเป็นพรานที่มีวิชาอาคมแก่กล้าไม่ต่างกันกับหมอผีเฒ่าที่ชาวบ้านนับถือว่าอาจจะเกิดจากวิชาอาคมของพรานเฒ่าทำให้กลายเป็นเสือสมิงเพราะว่าผืนป่าแถบนั้นไม่มีเสือเข้ามาหากินนานมากแล้วแถมว่ามันยังมาฆ่าคนตายอยู่ใกล้กับเรือนของพรานเฒ่าด้วยมันน่าจะเกิดจากผู้ที่มีวิชาอาคมเท่านั้นจึงจะสามารถทำเช่นนี้ได้พรานเฒ่าผู้นั้นก็เลยต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยของชาวบ้านแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะยังไม่มีหลักฐานมีเพียงแค่คำชี้นำของหมอผีเฒ่าผู้เดียวเท่านั้นและมันก็ทำให้ชาวบ้านเชื่อซะด้วยเพราะว่าช่วงหลังๆพรานเฒ่าดูจะกลายเป็นคนที่ชอบเก็บตัวไม่สุงสิงกับใครผิดกับสมัยก่อนที่เมียและลูกชายยังอยู่ด้วยกันหลังจากที่ลูกชายไปมีครอบครัวอยู่อีกหมู่บ้านและมารับเอาพ่อแม่ไปอยู่ด้วยแต่แกไม่อยากไปอยู่ต่างถิ่นที่ไม่ใช่บ้านเรือนของตนเองก็เลยมีแต่เมียของแกที่ไปเพราะว่าต้องไปเลี้ยงหลาน แกก็ขออยู่และตายที่นี่ไม่ยอมไปไหนเด็ดขาดที่ผ่านมาแกก็เลยเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคนอาจจะเป็นด้วยความเหงา แต่ชาวบ้านกลับพากันคิดว่าเป็นอย่างอื่นซะมากกว่าต่างก็พากันจับจ้องไม่ว่าแกจะไปที่ไหนหรือว่าทำอะไรหากเห็นท่าไม่ดีชาวบ้านก็มีความเห็นกันว่าคงจะต้องฆ่าแกทิ้งเสียจะได้ไม่มีชาวบ้านมาถูกฆ่าตายเพิ่มไปอีกช่วงเวลานั้นพรานที่เข้าไปล่าสัตว์ป่าก็ยังหาร่องรอยของเสือไปด้วยแต่ก็ไม่มีใครพบเห็นร่องรอยอะไรว่าจะมีเสือเข้ามาหากินอยู่ในป่าแถบนั้นจนผ่านไปหลายวันก็มีชาวบ้านถูกเสือฆ่าตายไปอีกคน และมันก็ลากเหยื่อไปกินอยู่ใกล้กับเรือนของพรานเฒ่าอีกเช่นเคย ก็เลยทำให้ชาวบ้านโกรธแค้นเป็นอย่างมากต้องพากันไปขอความเห็นครั้งสุดท้ายกับหมอผีเฒ่าซึ่งเป็นผู้นำหมู่บ้านซึ่งหมอผีเฒ่าก็ได้เตรียมการเอาไว้แล้วเหมือนจะรู้เหตุการณ์อะไรต่อมีอะไรทั้งหมดนำเอากระสุนปลุกเสกจำนวนหนึ่งแจกจ่ายให้กับพรานที่มีฝีมือดีจะได้จัดการกับพรานเฒ่าผู้นั้นได้เพราะต่างก็รู้ว่ามีอาคมเข้มขลังไม่แพ้กันจนสุดท้ายพรานเฒ่าก็ถูกพรานในหมู่บ้านดักยิงระหว่างทางที่ออกมาจากการล่าสัตว์กระสุนอาคมที่หมอผีเฒ่าแจกจ่ายให้ก็ระเบิดตูมตามพุ่งเข้าไปที่ร่างของพรานเฒ่าไปสามนัดถูกที่หัวไหล่และสีข้างด้านขวาจนเลือดสาดส่วนอีกนัดเจาะเข้าที่หัวเข่าข้างซ้ายจนกระดูกแตกต้องกระเสือกกระสนยิงสวนกลับไป ถูกพรานบาดเจ็บไปสองคนจนพรานพวกนั้นต้องพากันหนีตายไปก่อนเพราะรู้จักฝีมือของพรานเฒ่าเป็นอย่างดีกะว่าจะฆ่าให้ตายด้วยกระสุนเดียว แต่ดันมาพลาดท่าและไม่เพียงแค่ความแม่นปืนของพรานเฒ่าเท่านั้นเรื่องอาคมที่เข้มขลังแกก็อาจจะกลายเป็นเสือสมิงมาฆ่าตายได้ง่ายๆ แม้จะมีอาคมที่เข้มขลังแต่แกก็ไม่เคยคิดที่จะมาถูกดักยิงเอาแบบนี้เพราะไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครมาก่อน พรานเฒ่าก็เลยต้องลากเอาสังขารของตัวเองกลับไปที่เรือน รักษาตัวเองด้วยสมุนไพรและอาคมจนอาการดีขึ้นแต่ก็ต้องกลายเป็นคนพิการหากินลำบากอีกทั้งเสบียงอาหารที่เก็บไว้ก็เริ่มจะร่อยหลอลงไปจนเกือบหมด ช่วงนั้นก็ไม่มีชาวบ้านหรือว่าพรานคนไหนกล้าเข้าไปตอแยกับแกอีกเพราะกลัวว่าพรานเฒ่าจะกลายเป็นเสือสมิงมาฆ่าล้างหมู่บ้าน ยิ่งแกรอดตายไปได้ก็คงจะยิ่งระวังตัวกันให้มากขึ้นเมื่อไม่มีเสือออกมาฆ่าคนตายนั่นก็ยังจะดีกว่าไปทำให้แกโมโหเพิ่มเข้าไปอีกขึ้นชื่อว่าเสือเมื่อมันได้เคยกินเหยื่อมันก็ย่อมมีความหิวกระหายขึ้นมาอีกผ่านไปได้ไม่ถึงสิบวันในช่วงบ่ายๆก็มีชาวบ้านถูกเสือฆ่าตายไปอีกคน และมันก็เหมือนจะตั้งใจลากเอาเหยื่อไปกินใกล้กับเรือนของพรานเฒ่าเช่นเคยครั้งนี้พรานเฒ่าเหมือนจะรู้ต้นสายปลายเหตุที่แกถูกชาวบ้านดักทำร้ายแล้ว จึงได้แบกเอาปืนเอาไม้เท้ายันร่างของตัวเองเข้าไปในป่าหลังเรือนถึงได้ไปเจอกับไอ้ลายพาดกรที่มันกำลังกัดฉีกกินร่างของเหยื่ออยู่แกยกปืนยิงใส่ร่างไอ้ลายนั่นที่ยังเพลิดเพลินอยู่กับการกินเหยื่อและกระสุนปืนของแกก็ย่อมได้ลงอาคมเอาไว้แล้วเพราะแกเองก็รู้เรื่องเสือที่ฆ่าชาวบ้านตายมาตลอดกระสุนระเบิดตูมพุ่งเข้าไปที่หัวของไอ้ลายพาดกรนั่นอย่างจังจนหน้าทิ่มลงไปกับพื้นล้มทั้งยืนมันลุกพรวดขึ้นมามีเพียงแค่รอยเลือดซิบๆที่หัว เมื่อสบตากันก็พอจะรู้ว่านั่นมันเป็นเสือสมิงที่เกิดจากผู้ที่มีวิชาอาคมและไอเสือสมิงก็รู้ตัวว่าคงจะทำอะไรกันไม่ได้เดี๋ยวชาวบ้านได้แห่กันมาก็จะยิ่งเสียเปรียบเพราะเห็นว่าพรานเฒ่าไม่ได้เป็นเสือสมิงอย่างที่ชาวบ้านเข้าใจมันก็เลยรีบกระโจนหนีไปทันทีแต่นั่นมันกระโจนเข้าไปในหมู่บ้าน ระหว่างนั้นชาวบ้านที่ได้ยินเสียงปืนก็แห่กันเข้ามาดูเหตุการณ์ถึงได้มาเจอกับร่างของชาวบ้านที่ถูกฆ่าตายและฉีกกินเนื้อหนังหายไปด้วยใกล้ๆกันก็ยังเห็นพรานเฒ่าเอาไม้ยันร่างของตัวเองเดินกระเพกกระเพกออกไป จึงได้พากันเชื่อสนิทว่าพรานเฒ่าเป็นเสือสมิง พากันยกปืนยิงใส่พรานเฒ่าไปติดๆแต่ครั้งนี้กระสุนปืนกลับทำอะไรพรานเฒ่าไม่ได้เพราะแกได้ใช้อาคมป้องกันตัวเอาไว้ แต่ด้วยความที่ขาของแกต้องกลายเป็นคนพิการทำให้หนีไม่ทันชาวบ้านรู้ว่ากระสุนอาคมของหมอผีเฒ่าคงจะทำอะไรแกไม่ได้เหมือนเดิมก็คว้าเอาท่อนไม้ใกล้ๆมือหวังจะช่วยกันทุบพรานเฒ่าให้ตายคามือ แต่จู่ๆก็มีเสียงปืนระเบิดโตมขึ้น กระสุนก็พุ่งเข้าไปที่ร่างของคนที่อยู่ด้านหน้าสุดจนหงายหลังผึ่งล้มลงไปขาดใจตายคาที่ที่ตามมาอีกสี่คนถึงกับผงะถอยหลังกลูดแล้วก็พากันวิ่งหนีตายสุดชีวิตปรากฏร่างของทิดชื่นลูกชายของพรานเฒ่าถือปืนเดินเข้ามาหาและรีบพยุงเอาร่างของพ่อกลับไปที่เรือนทันที ทิดชื่นได้พาแม่และลูกเมียขนของใส่เกวียนย้ายกลับมาอยู่ที่หมู่บ้าน ครั้งนี้จะไม่ทิ้งพ่อไปไหนอีกเรื่องชาวบ้านที่รู้ว่าทิดชื่นกลับมาก็ยิ่งหวั่นใจมากขึ้นเพราะรู้จักนิสัยใจร้อนมุทะลุของทิดชื่นเป็นอย่างดีว่าเป็นคนไม่กลัวใครหรือยอมใคร และยิ่งมารู้ว่าพรานเฒ่าผู้เป็นพ่อถูกชาวบ้านตามฆ่าด้วยแล้วคงได้เดือดร้อนกันมากขึ้น ทิดชื่นนอกจากจะไม่เคยกลัวใครแล้วก็ยังได้สืบทอดวิชาอาคมต่างๆไปจากผู้เป็นพ่อด้วยเกรงว่าทั้งสองพ่อลูกจะกลายเป็นเสือสมิงออกมาฆ่าชาวบ้านจนตายกันหมดต่างก็ต้องรีบไปขอความช่วยเหลือจากหมอผีเฒ่าทันทีด้วยหมอผีเฒ่าได้คาดการเอาไว้แล้วว่าพรานเฒ่าเองตอนนี้ทั้งเรื่องสถานการณ์และสภาพร่างกายนั้นเสียเปรียบตนเป็นอย่างมากส่วนทิดชื่นอาคมก็คงจะไม่ได้เข้มขังอะไรไปมากกว่าพ่อของมันก็เลยรับปากกับชาวบ้านว่าตนเองจะเป็นผู้จัดการสองพ่อลูกนั่นเองเพราะทิดชื่นก็ได้ฆ่าชาวบ้านตายไปแล้วคนหนึ่งชาวบ้านคงไม่อยากให้มันมีชีวิตอยู่หมอผีเฒ่าก็เลยสั่งให้ชาวบ้านเข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ำได้ยินเสียงอะไรก็ห้ามออกมาดูเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พอตกค่ำหมอผีเฒ่าก็พร่ำบ่นอาคมขังอยู่ครู่ใหญ่ๆและก็ลุกเดินลงจากเรือนของตนออกไปทางด้านหลังเยื้องย่างตรงไปที่เรือนของทิดชื่นโดยที่ไม่มีชาวบ้านคนใดกล้าแอบดู ตามคำสั่งเด็ดขาดของหมอผีเฒ่า แต่ระหว่างทางกลับรู้สึกหิวกระหายด้วยความเคยชินถึงได้เข้าไปที่ป่าที่มีชาวบ้านถูกกระสุนปืนของทิดชื่นฆ่าตายเพราะกลัวสองพ่อลูกก็เลยยังไม่มีใครกล้าเข้าไปหามเอาออกมาเมื่อไปถึงหมอผีเฒ่าก็จัดการกัดฉีกกินร่างนั้นจนอิ่มหนำสาสมใจ เพราะว่าร่างหมอผีเฒ่านั่นก็คือเสือสมิงนั่นเอง พรานเฒ่าเองก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับทิดชื่นได้ฟังไปแล้วปล่อยให้ลูกชายลงจากเรือนไปตั้งแต่ช่วงค่ำ รอบๆเรือนก็ได้ลงอาคมกันเอาไว้ทั้งสี่ทิศด้วยอาคมที่ทิดชื่นได้รับการถ่ายทอดจากพ่อของตนเองบวกกับอาคมของพ่อตาที่ก็เป็นพรานที่เลืองอาคมอยู่ที่นั่นก็ยิ่งแข็งแกร่งเข้มขลังจนหมอผีเฒ่าต้องคาดไม่ถึงไม่มีทางที่เสือสมิงจะเข้ามาทำอะไรคนในเรือนได้แน่ ทิดชื่นออกไปนั่งรอหมอผีเฒ่าอยู่ในป่าหลังเรือนเพราะรู้ว่าหมอผีเฒ่าต้องมาหาตนถึงที่ด้วยความชะล่าใจ ไม่นานนักก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่แอบย่องเข้ามา ทิดชื่นทำเป็นไม่รู้นั่งนิ่งรอจนมันพุ่งกระโจนเข้าใส่จนร่างเสือสมิงหมอผีเฒ่านั่นพุ่งเข้าไปขย่ำเข้าที่ลำคอของทิดชื่นสะบัดกระชากสุดแรงจนคอของทิดชื่นขาดกระเด็นออกไป แต่กลับมีเสียงของทิดชื่นหัวเราะดังลั่นออกมา ทำได้แค่นี้เองเหรอพ่อหมอ เป็นเสือสมิงสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน แล้วยังมาใส่ร้ายพ่อของฉันให้เดือดร้อนแทนอีก ถ้าแกจะไม่ได้ตายดีแน่วันนี้เสือสมิงหมอผีเฒ่ามองดูร่างของทิดชื่นที่มันขย่ำอยู่นั่นเป็นเพียงแค่ต้นกล้วย และร่างของทิดชื่นที่ยืนอยู่ไม่ไกลบัดนี้ก็ก้มลงไปยืนสี่เท้าและร่างก็ได้กลายเป็นกระทิงป่าตัวดำเมื่อมเขายาวแหลมงงพุ่งเท้าเข้าหาเสือสมิงที่ก็พุ่งเข้าใส่เช่นกันเสือสมิงเฒ่าคิดอยู่แล้วว่าอาคมของตนนั้นเหนือกว่าทิดชื่น ก็กระโจนขึ้นไปค่อมอยู่บนด้านหลังของกระทิงขย่ำคมเขี้ยวออกแรงฉีกกระชากสุดกำลัง แต่กลับไม่สามารถที่จะฉีกเอาเนื้อหนังของกระทิงนั่นออกมาได้สุดท้ายก็ถูกแรงอันมหาศาลเหวี่ยงกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้ใกล้ๆเสียงดังโครมเสือสมิงเฒ่าถึงกับนอนดิ้นพล่านตัวงอด้วยความจุกเสียดไปทั้งร่าง หนำซ้ำยังถูกกระทิงพุ่งเข้าขวิดกระเด็นไปมาไม่ต่างอะไรกับของเล่นโดยที่เสือสมิงเฒ่าไม่สามารถจะทำอะไรได้ด้วยซ้ำ เนื้อหนังสมิงที่ว่าหยาบเหนียวกลับถูกเขาอันแหลมคมของกระทิงทิ่มแทงเลือดทะลักไม่ต่างอะไรกับหยวกกล้วยเสือสมิงเฒ่าได้แต่ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด เมื่อรู้ตัวว่าใกล้สิ้นท่าก็คิดที่จะให้ชาวบ้านช่วย ร่างเสือสมิงเฒ่าก็รีบพุ่งกระโจนหนีไปทันทีมันวิ่งร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดเข้าไปในหมู่บ้านแต่ทิดชื่นไม่ได้ตามเข้าไปด้วยเพราะรู้ว่าเดี๋ยวก็จะมีอะไรสนุกสนุกให้ชาวบ้านได้ทำเมื่อหมอผีเฒ่าที่บาดเจ็บหนักเลือดอาบไปทั้งร่างร้องขอความช่วยเหลือเข้าไปถึงในหมู่บ้านก็ได้ยินเสียงร้องเอะอะโวยวายตามมาด้วยเสียงปืนที่ดังสนั่น จนผ่านไปครู่ใหญ่ๆทุกอย่างก็เงียบสงบลงทิดชื่นถึงได้รีบขึ้นไปนั่งร่วมวงกินข้าวปลาร่วมกับลูกเมียและพ่อแม่ที่ตั้งสำรับรอไว้อยู่ก่อนแล้วเพื่อให้ทิดชื่นนั้นเสร็จธุระซะก่อนค่อยมากินมื้อค่ำด้วยกันในหมู่บ้านชาวบ้านก็ได้พูดคุยโต้เถียงกันอยู่จนเกือบจะเที่ยงคืนถึงได้แยกย้ายกันไปพักผ่อนจนรุ่งสางก็ได้มารวมตัวกันอีกครั้งบริเวณจุดที่ร่วมกันยิงหมอผีเฒ่าจนตายก็เพราะว่าหมอผีเฒ่าผู้นี้ที่เห็นลำตัวนั่นเป็นคนแต่ดันมีหัวและอุ้งมืออุ้งเท้าเป็นเสือโดยที่มันวิ่งเข้ามาแบบไม่รู้ตัวมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านชาวบ้านถึงได้รู้ว่าหมอผีเฒ่าผู้นี้เองที่เป็นเสือสมิงฆ่าชาวบ้านตาย เรื่องทั้งหมดก็มาจากตัวหมอผีเฒ่าที่โยนไปให้พรานเฒ่าผู้เป็นพ่อของทิดชื่น ว่าเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมทั้งที่หมอผีเองก็มี แต่ชาวบ้านกลับเชื่อหมอผีเสียสนิทหลังจัดการเผาร่างหมอผีเฒ่าเสือสมิงนั่นไปแล้วชาวบ้านจึงได้จัดเอาดอกไม้เครื่องหอมและอาหารคาวหวานตรงไปที่เรือนของพรานเฒ่าเพื่อเป็นการเลี้ยงมื้อเช้าและขอขมาไปด้วยและขอให้พรานเฒ่าเป็นผู้นำหมู่บ้านคนต่อไป แต่พรานเฒ่าเห็นว่าตนเองนั้นขาไม่ดีแล้วจึงเสนอให้ทิดชื่นลูกชายของตนนั้นเป็นแทนซึ่งชาวบ้านทุกคนก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งไม่มีผู้ใดขัดข้องและไม่ติดใจเอาความอะไรกันอีกทั้งสองฝ่ายกับเรื่องที่ผ่านมา